แฟนใหม่ใช่ไหมพี่เป้
ปีหนึ่งนี่คือใหม่ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าห่างมาประมาณพักใจปีหนึ่งเต็มๆ
ประมาณนั้นนะครับ
เออทำไมถึงมั่นใจเลยครับว่าอ่ะคนนี้เราชัวร์แล้วเปิดตัวเลยดีกว่า
จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ดูแลตัวเองไม่ค่อยเก่งครับ
เออ
ผมต้องการแบบต้องมีใครสักคนแบบคอยดูแลอยู่ตลอดไม่งั้นจะแบบว่านอกลู่นอกทางจะนอกลู่นอกทางจะดื้อจะดื้อจะดื้อ
อ่า อืม
ก็เลยแบบมาแล้วครับ
เออมาด้วย
ครับ
อ๋อ
เขามี
<laughs> นะครับ
เรียกว่าไปไหนมา
กลัวเราจากข่าวเก่าอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ผมว่าเราคบกันที่ปัจจุบันมากกว่า
เออ
เหมือนพี่เป้เองก็อาพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นใช่ไหมว่าแบบเราไม่ได้เป็นเหมือนในข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าผมทำปัจจุบันให้ดีที่สุดมากกว่า
อ่า
ช่วงที่เป็นอดีตที่ผ่านมาผมมองว่าเป็นการเรียนรู้ครับ
เออ
คือเราไม่สามารถจะตัดสินคนจากอดีตได้ปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
ไปเจอกับน้องเขาได้ไงคะพี่เป้
ที่งานนี่แหละครับก็งานครับก็มีไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปเจอกับน้องในรายการรายการหนึ่ง
เออ เออ
ชอบตรงไหนฮะชอบตรงไหน
ครับ ผมชอบเขาหลายอย่างครับก็จริงๆแล้วน้องยังเด็กมากแต่ว่าความคิดของเขาไม่ได้เด็กตามอายุของเขาครับก็เป็นคนที่ช่วยกันคิดช่วยกันสร้างอะไรหลายๆอย่างอย่างตอนนี้ผมก็ทำรายการผมอยู่ก็เป็นรายการจรจัดทำใน
เออ อืม อ่า
YouTube ฝากด้วยแล้วกันนะครับพี่จรจัดนะครับมาบุคลิสทีวีนะครับผมทำกับน้องครับทำกับน้องก็เขาก็เป็นคนดูแลเรื่องหลายๆอย่างเลยแล้วก็ตอนนี้ก็มาดูเรื่อง
เออ เออ
financial ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ดูแลเรื่องบริษัทด้วยครับ
เจอครั้งแรกนี่เรียกว่าปิ๊งเลยไหมคะพี่
ค่อยๆเรียนรู้กันมาครับ
เออ
ค่อยๆเรียนรู้กันมาก็ไม่ได้แบบไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าจะมาปิ๊งกันตั้งแต่ครั้งแรกแต่ว่าค่อยๆเพิ่มขึ้นมากกว่า
น้องเขามีถามเราเรื่องข่าวที่ผ่านมาบ้างไหมคะพี่ว่าแบบก่อนหน้านี้หรือว่าเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอดีตเราเลย
เราเลือกที่จะมองข้ามเรื่องที่มันผ่านมาแล้วของทั้งคู่ครับผมเชื่อว่าอดีตของทุกคนมันมีทั้งดีและไม่ดีเราเลือกที่จะทิ้งมันไว้ข้างหลังดีกว่าเราเป็นคนของปัจจุบันของคนทั้งคู่ครับ
อืม
หลายคนก็แซวว่าแบบพี่เป้แบบเป็นเสือสิ้นลายแล้วนะ
เออ อ่า
ผมว่า
สิ้นยัง
ผมว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นเสือตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
เออ
ผมแค่เป็นคนแบบทานเยอะหน่อยเท่านั้นเองครับไม่จริงๆจริงๆพูดเล่นครับจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆแล้วก็
อ่า
เรื่องสิ้นลายไม่สิ้นลายผมว่าจริงแล้วมันไม่เกี่ยวหรอกผมว่ามันอยู่ที่ว่าเราไปเจอคนที่เราพอดีหรือยังครับแค่นั้นเองแล้วก็
อ่า
สำหรับน้องก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่พอดีสำหรับเรา
เออ
อยู่ในวัยที่อยากจะ settle down อยากจะแบบมีความมั่นคงในชีวิตคุณพ่อคุณแม่ก็รออุ้มหลานครับ
อ่า เออแสดงว่า
แสดงว่า
แล้วว่าดูมอง
คนนี้จริงจังถึงขั้นแต่งงานคิดจริงจังถึงแต่งงานแล้ว
อะไรนะครับ เรายังเรียนรู้กันอยู่ครับผมไม่อยากพูดอะไรมากถ้ามันผิดพลาดไปเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวพี่มาเล่นผมอีกนะครับ
อืม
มีโอกาสพาไปเจอคุณแม่แล้ว
<laughs>
เรียบร้อยครับพาไปเจอคุณแม่มาแล้วแล้วก็ผมมีโอกาสได้เจอมาม้าของน้องกรมาแล้วครั้งหนึ่งก็มีทานข้าวด้วยกันครับครับ
เออ
คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
อะไรนะครับ
คุณแม่ว่ายังไงกับน้อง
คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ของฝั่งผมไม่มีปัญหาครับเขาโอเคแล้วเขาน่ารักนะครับแล้วก็แบบอยากให้ดูแลอยากให้แบบเรื่องแบบปาร์ตี้ก็อยากให้ลดลงอะไรเงี้ยพอดีมีน้องกรเข้ามาก็ช่วยดูแลได้ครับ
เออ
อ่ะแล้วฝั่งเขาเหรอคะเพราะดูเหมือนทำไม
เออ
แล้วฝั่งเขา
โอเคครับโอเคผมเจอหมาม้ามาแต่ว่ายังไม่เจอป๊าครับยังไม่เจอก็
เออฝั่งเขา welcome เราดีใช่ไหมฮะ
โอเคครับโอเคก็มีได้ทานข้าวกันครั้งหนึ่งครับแต่เดี๋ยวมันอาจจะต้องแบบมีมากกว่านี้หน่อยเพราะว่า
อืม
เจอครั้งแรกอาจจะยังไม่มีอะไรที่เรียนรู้กันได้มากเท่าไหร่นะครับ
หลายคนอาจจะตั้งคำถามมาว่าก่อนหน้าเนี้ยเป้ไม่เคยเตัวใครเป็นพิเศษจนมาถึงตรงนี้
อืม
คือจริงๆผมเคยให้สัมภาษณ์ไว้นานมากแล้วว่าจริงๆผมอยากจะขอยกเอาเรื่องส่วนตัวผมออกไปจากเรื่องของสื่อทั้งหมดเพราะว่า
อืม
คราวที่แล้วที่มีปัญหากันคุณพ่อคุณแม่เสียใจมากแล้วก็เขาก็โดนหนักมากในเรื่องของแบบโซเชียลมีเดียเรื่องบูลลี่เรื่องอะไรต่างๆนะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นอีกแต่ว่าคราวนี้รู้สึกว่า
อืม
เราน่าจะอยู่ในวัยที่เหมาะสมแล้วมั้งครับผมโตมากพอที่จะรับผิดชอบอะไรบางอย่างได้แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องผิดที่จะไปพูดให้ทุกๆคนได้เข้าใจได้ฟังว่าจริงๆแล้วตอนนี้ผมก็มีดูใจกับใครอยู่นะครับผมก็รู้สึกว่าการทำทุกอย่างให้มันชัดเจนมันดีต่อทุกๆฝ่ายอยู่แล้ว
อืม อืม
แปลว่ากับความรักครั้งนี้เหมือนเป้วางกรอบไว้แล้วว่า
อืม
มันจะไม่แบบ ไปนอกลู่นอกทาง
ผมอยากจะทำตัวเองให้เป็นคนดี
อืม
สำหรับทุกๆคนนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งครอบครัวของทั้งน้องกรด้วยแล้วก็ครอบครัวของผมเองด้วยเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นวัยที่มันควรจะต้อง
อืม
settle down ได้แล้ว
แต่ตั้งแต่
แสดงว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆมันก็อาจจะมีแบบข่าวดีใช่ไหมพี่เป้กับคนนี้
ผมยังไม่พูดอะไรดีกว่าครับผมกลัวว่าสุดท้ายแล้วอนาคตมันจะเปลี่ยนไปยังไงผมไม่แน่ใจแต่เอาเป็นว่าผมจะทำวันนี้
เออ
แล้วก็เรื่องของผมตอนนี้ให้ดีที่สุดครับ
เราเปลี่ยนไป
แต่ว่าตั้งแต่มีน้องมาตัวเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเลยใช่ไหม
ดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้น ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ เป็นห่วงสุขภาพตัวเองมากขึ้นเริ่มมีความรับผิดชอบกับชีวิตตัวเองมากขึ้น
อืม
เที่ยวน้อยลงไหมพี่เป้
ครับ จริงๆเดี๋ยวนี้อยู่แต่บ้านเลยครับอยู่แต่
อยู่แต่
เออ
บ้านอยู่แต่บ้าน
บ้านเลย
เอาแสดงว่าตัดปาร์ตี้ไปเลยชีวิต
<laughs> ก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้มากเหมือนแต่ก่อนแล้วครับใช่
อืม เออ
คือเราเปลี่ยนไปเพราะอะไรอะกับเพราะประสบการณ์ที่
อย่างที่บอกครับอย่างที่บอกครับคือผมรู้สึกว่าผมอยากจะมั่นคงได้แล้วผมรู้สึกว่าชีวิตผมตอนนี้ผมเดินทางมาจนถึงอายุ33ปี32 33ปีผมรู้สึกว่ามันใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วอะที่เราจะต้องแบบลงหลักปักฐานกับอะไรบางอย่างนะครับ
แสดงว่าในใจก็มีคิดเรื่องแต่งงานไว้บ้างแล้วแหละ
ผมคิดเรื่องแต่งงานไหมผมคิดมาตลอดผมคิดมาตลอดแต่ว่าคนคนนั้นอยู่ที่ไหนเนี่ยผมยังไม่เจอตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนคนนี้จะยังใช่ไหมผมขออนุญาตเรียนรู้กับเขาไปก่อนละกัน
อืม
จริงๆวางแผนไว้ไหมพี่เป้ว่าสักกี่ปีหรือว่ายังไงดี
ผมเชื่อว่าความสุขงอมหรือว่าความพอดีของมันจะบอกเราเองครับ
อืม
ไม่เร่งไม่รัดมันดีกว่าเนาะ
เรื่องราวที่ผ่านมามันมีผลกับการตัดสินใจของเรา
แต่ว่า
มากครับมากมากมากมันทำให้เราเติบโตขึ้นแล้วก็คิดมากขึ้นทำให้เรา ตัดสินใจอะไรบางอย่างช้าลงแต่เฟิร์มมากขึ้น
อืม
แปลว่ากลัวเหมือนกัน
แต่ว่าตัวเราตอนเนี้ยเราพร้อมกับตัวเราเองนะคะพี่เป้เราพร้อมที่เราอยากจะมีครอบครัวใช่ไหม
ผมอยากมีครับ
เออเป็นวัยที่เหมาะสมแล้วในความรัก
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นมันจะได้มีลูกทันใช้
ได้ถามน้องไหมคะว่าเขาพร้อมไหมถ้าสมมติว่าจะต้องวิวาห์
เออ
จริงๆผมยังไม่ได้แบบไปถึงขนาดนั้นทำไมถึงมาแต่เรื่องนี้ตลอดเลย
นานๆเป้จะแบบ
ครับก็นั่นแหละครับก็จริงๆก็อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังคบหาดูใจแล้วก็เรียนรู้กันแล้วก็อีกอย่างคือน่าจะเป็นเรื่องของการยอมรับของทั้งครอบครัวสองครอบครัวด้วยนะครับมัน
เออ
อืม
ยังไปอีกหลายขั้นก็เป็นว่าตอนนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนนะครับเป็น
อืม เออ
ถือว่าความรักครั้งนี้มันลงตัวมากที่สุดเท่าที่เคยมี
แบบนี้แล้วกัน
<laughs>
ผมว่ามันเป็นช่วงที่ยังเรียนรู้กันอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้มีความสุขดีมากครับเป็นยังคงเป็นรอยยิ้มของกันและกันครับ
เออ
อืม
มองเห็นภาพไหมคะว่าเขาสามารถที่จะเป็นแม่ของลูกเราได้ไหมเพราะเราอยากมีลูกนี่
แต่ว่าตอนนี้ เออ
<laughs> เขาน่ารักครับแล้วก็เขาเป็นคนดีครับเขาเป็นคนดีแล้วผมเชื่อว่าในอนาคต
เออ
ก็หวังไว้ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคู่ของเราครับ
อันนี้น้องจะไปคุมเราทุกงานเลยไหมครับพี่เป้
ผมว่าไม่ได้คุมมั้งครับก็คงแบบมาช่วยกันดูแลแหละครับเรื่องบางเรื่องผมอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงนะครับอย่างพี่ๆสื่อหรือว่าอย่างแบบ
อืม เออ อืม
เพื่อนๆผมแต่ละคนอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีบางครั้งผมอาจจะแบบลืมนั่นลืมนี่บ้างมีน้องมาก็มีสองสมองก็ถือว่ามาช่วย
อืม
ก็เป็นเหมือนแบบผู้จัดการอะไรอย่างนี้ไปด้วยเลย
กัน ในบางเรื่องครับในบางเรื่องถ้าเป็นแบบงานส่วนตัวจริงๆอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นงานส่วนตัวจริงๆจะใช่
น้องกรณ์ดุไหมอ่ะ น้องกรณ์ดุไหมอะ
อ๋อดุไหมมันอยู่ที่คนมองนะ
อ่า
อ่า
อ่ะเรามองดุไหมล่ะ
เป็นคนชัดเจนดีกว่าครับคนชัดเจนคน
อ๋อ
เออ
ชัดเจนแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่คิดก่อนพูดไม่ค่อยใช้อารมณ์มากเท่าไหร่
เรากลัวเลยไหมฮะคนนี้
อืมแล้ว
ผมเกรงใจมากกว่าครับเกรงใจ
เออ
เออ
ให้เกียรติครับให้เกียรติให้เกียรติ
อ่าโอเค
อ่ะมีคำเคยอยากด้วย
<laughs> ให้เกียรติ
แล้วคิดเขาขี้หึงไหมอ่ะเพราะว่าการเป็นศิลปินเจอคนมากมายเลย
อืม
ผมพยายามจะอธิบายทุกเรื่องให้เขาเข้าใจก่อนตั้งแต่ต้นพยายามจะเอาเขามาดูทุกอย่างครับว่าแบบจริงๆเราใช้ชีวิตยังไงทั้งหน้าฉากและหลังฉากเพื่อจะให้มันสบายใจกันทั้งคู่ผมไม่อยากจะให้สุดท้ายแล้วเขามาคิดเองทีหลังเวลาที่แบบเขาอยู่ที่บ้านคนเดียวกับน้องหมาอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมานั่งคิดมากอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าการที่ให้เขามาเห็นบ่อยๆมันก็น่าจะทำให้เขาเข้าใจได้ง่ายๆใช่
อืม อยู่ด้วยความเข้าใจกันมากกว่า
ผมว่าความเข้าใจสำคัญมากกว่าความรักครับ
โอเคนะโอเคขอบคุณ
โอเคนะค
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ะ
เชิญจ้า